อมพระมาพูดท่อน intro นะครับสองคอร์ด D minor เกา D minor ครับจับคอร์ด D minor เกาสายสี่สายเปล่านะครับสายสามแล้วก็สายหนึ่งดีดสองครั้งสายหนึ่งครั้งแรกจับ D minor ครั้งที่สองปล่อยนิ้วชี้ออก สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ต่อมาคอร์ด C C major จับคอร์ด C ครับเติมนิ้วก้อยที่สายสองช่องที่สามเก้า ห้า สาม สอง หนึ่งอย่าลืมเติมนิ้วก้อยที่สายสองช่องสามนะครับ รวมกัน intro เพลงอมพระมาพูดครับสองคอร์ด